มายด์โชว์สเต็ปโจ๊ะโจ๊ะสายตาสงกรานต์มองบอกความรู้สึกชัดเจน ตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยก็ปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ชมกันอยู่บ่อยครั้ง ระหว่างมายด์ ณภศศิและสงกรานต์ เตชะณรงค์หลายคนนั้นต่างก็บอกว่าชอบสงกรานต์ในเวอร์ชันนี้จำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดสาวมายด์นั้นก็ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวโชว์สเต็ปแดนโจ๊ะโจ๊ะที่มีหนุ่มสงกรานต์นั้นยืนอยู่ข้างหลัง บอกเลยค่ะว่าหลายคนนั้นโฟกัสกันไม่ถูกเลยทีเดียว ไหนจะความสวยของสาวมายด์ สเต็ปเต้นน่าเอ็นดู และสายตาของหนุ่มสงกรานต์พร้อมกับรอยยิ้มที่บอกความรู้สึกชัดเจนเลยทีเดียว บอกได้เลยค่ะว่าคู่นี้เขาเปิดตัวแล้วปังทั้งคู่เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ